สำหรับนะคะล่ามฟรีแลนซ์หรือล่ามอิสระนะคะ บางครั้งนะคะก็อาจจะมีลูกค้าที่เรายังไม่เคยเจอเขาแล้วเขาก็ไม่เคยเจอเรานะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็ไม่ทราบว่าเรามีความสามารถมากน้อยแค่ไหน ก็เป็นเรื่องปกติที่เขาอยากจะสัมภาษณ์เราก่อนนะคะเอ่อลูกค้าบางท่านนะคะ ก็จะแบบว่าอ่ะวันนี้วันนี้วันส่วนใหญ่เป็นวันธรรมดา วันนี้วันนี้ช่วงกี่โมงกี่โมง คุณมาหาผมได้ไหมนะคะ ผมจะขอสัมภาษณ์คุณนิดนึง อย่าลืมนะคะว่าถ้าสมมติเรารับปากไปเฉยเนี่ยวันนั้นเราอาจจะเสียโอกาสในการรับล่ามงานล่ามอย่างอื่นเลย โดยที่วันนั้นที่เราไปสัมภาษณ์เฉยๆมันยังไม่เกิดการทำงานเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ยังไม่จ่ายค่าอะไรให้เราทั้งนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะสามารถเลี่ยงได้อย่างมีชั้นเชิง และยังให้คงยังคงความยังคงเรื่องการสัมภาษณ์อันนั้นได้อยู่ก็คือ แนะนำเขาว่าสัมภาษณ์ทางโทรศัพท์ได้ไหมจ๊ะนะคะ หรือภาษาญี่ปุ่นอาจจะใช้คำว่าすいませんが平日なのでできれば電話でインタビューできないでしょうかอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ เราปฏิเสธเขาแต่เราก็ต้องมีทางเลือกให้เขาเสมอด้วยนะคะ
อย่าลืมกดปุ่มติดตามหรือ subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในทุกคลิปทุกวัน และยังสามารถติดตามกันได้ที่ IG และ Facebook ที่ขึ้นไว้ตรงนี้ค่ะまた次の動画でお会いしましょう。